เขียวเลยค่ะพยุง ทำไมใบมันดกจังอะใบ
เพื่อนๆมาเที่ยวชมสวนนะครับสวนพยุง ยางนาตะเคียนนะครับ นี่เป็นช่วงของเขื่อนบางรังปล่อยน้ำมานะครับ ต้นที่ปลูกใหม่นี่น่าจะ ตายเกือบทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าเป็นเหลือเป็นรุ่น ถ้าเพื่อนๆเห็นจะเห็นคราบน้ำ นี่ตะเคียน ก็เป็นยางนานะครับ ต้นที่ปลูกรอบอายุ 2-3 ปีนะครับ น่าจะรอดนะครับแต่ส่วนที่ปลูกใหม่ผม ต้นใหม่ที่ผมปลูกเพิ่งปลูกไปนะครับมันจะ คือว่าจะตายไป พาเพื่อนๆมาเที่ยวชม นี่นะครับดู ท่วมเกือบทั้งยอดนะครับ ตัวนี้ นะครับ ท่วมยอด แต่ยอดไหม้นะครับยอดตายนะครับยอดเดิม นี่เป็นยอดใหม่ที่แตกแขนงขึ้นมานะครับ นี่ต้นต่ำไปนิดนะครับต้น พอน้ำท่วมยอดนะครับยอดเดิม หายไปแล้วก็ ตัวยอดใหม่นี้แตกออกมานะครับ นี่นะครับ ตายหมดเลยครับที่ปลูกใหม่ แต่ สังเกตนะครับไอ้พยุงเนี่ยไอ้ยางนาเนี่ยรอดนะครับ น้ำท่วมน้ำอะไรเนี่ยไม่ได้กินนะครับ ที่เพื่อนๆดู นี่มันท่วมระดับยอดครับ ชุดนี้น่าเป็นชุด2 ปีที่ผมปลูกนะครับ แตกยอดใหม่ ดูคราบ โคลนน้ำท่วมนะครับ สังเกตพยุงยางนา ตะเคียนนะครับตะเคียน ไม่รอดนะครับ กลุ่มที่เป็นตะเคียน ยางนาเนี่ย เขาจะสู้น้ำนะครับ นี่ ขนาดน้ำท่วมมิดนะครับไม่ตาย ตะเคียน ดูเพื่อนดูคราบถ้าดูระดับน้ำนะครับ ระดับน้ำท่วมนะครับ เห็นไหมครับ ยางนา แตกยอดครับ ดูคราบครั้งก่อนที่ นะครับน้ำท่วม นะเห็นคราบเพื่อนๆเห็นคราบน้ำท่วมนะครับที่กิ่งไม้ พุ่มไม้ด้านนะครับ ท่วมหมดเลยครับ ท่วมยอดถ้าเป็น ชุดพยุงนะครับ เพื่อนๆจะเห็น นี่ครับท่วมระดับท่วมยอด เดิมแห้งตายแล้วครับแต่มันแตกยอดใหม่ออกมาครับ ถ้าเพื่อนๆมีที่ลุ่มที่น้ำท่วมอะไรเงี้ย ผมแนะนำนะครับตะเคียนกับยางนานะ ถ้าทำไม้อื่นผม ไม่ชัวร์เหมือนกันเพราะยังไม่เคยปลูกแต่ว่าแน่ๆคือตะเคียนยางนาเนี่ย อัตรารอดสูงครับ ดูครับ หลังน้ำท่วม แตกใบอ่อนสวยเลยครับ นี่ครับ ถามว่าระดับท่วมนะครับเป็นอะไรไหมนี่ครับ ชุดท่วมใหม่ แตกยอดเฉยเลยครับแตกยอดแตกพุ่ม นะครับ แต่ต้นอื่นนะครับที่เป็นมะฮอกกานีอะไรที่ผมปลูกรดหลัง คือไม่รอดครับ แตกยอดใหม่ ขึ้นมา โตเป็นป่ากันหมดแล้ว ชื่นใจครับ จากที่หน้าดำหน้าแดงปลูกต้นไม้นะครับตอนนี้ ต้นไม้ก็เป็นร่มโอ้โหดูลำต้นครับ นี่ลำต้น นี่ เลยแขนไปแล้วครับ ดูสภาพโคนนะครับโคนต้น นี่ผมลงเชื้อเห็ดไปเชื้อเห็ดเผาะนะครับ ลงได้ประมาณสักปีกว่าแล้ว จะมี EP ก่อนหน้านี้ครับถ้าเพื่อนๆได้ดู ผมลงเชื้อเป็นเชื้อเห็ดเผาะแคปซูลครับ ลงไปที่ราก ไม่ได้ดูแลครับถ้าเพื่อนๆดูนะครับของผมเนี่ย ไม่มีระบบน้ำครับ ช่วงประมาณ 3-4 เดือนก่อนผมเพิ่งแต่งกิ่งไปนะครับถ้าดู นี่รอยแต่งกิ่ง ช่วงก่อนน้ำท่วมผมแต่งกิ่งไป ไม่มีระบบน้ำครับคือปลูก ปลูกแล้ววัดกันเลยครับไม้ป่า แต่ถ้ามีระบบน้ำให้ก็ดีครับแต่ว่าถ้า เหมือนของผมเป็น ของเรามันมนุษย์เงินเดือนครับไม่มีเวลาปลูกก่อนหน้าฝนถ้าให้ดีปลูกก่อนหน้าฝนหน่อยครับพอฝนมาปุ๊บเขาระบบรากเขาจะได้แบบ ตั้งตัวได้นะครับถ้าเรามาปลูกฝน คือตอนนั้นรากมันยังไม่ ปลูกฝนจริงแต่ว่ารากมันยังไม่ได้เซ็ตตัวครับ ถ้าปลูกก่อนฝนหน่อยแล้วฝนมาปุ๊บ ระบบรากเขาทำงานอะไรเงี้ยครับ พอพ้นฝนไปเขารอด เหมือนที่ผมถ่ายให้ดูช่วงแรก ดูครับ นี่น่าจะประมาณ4 เมตร 5 เมตรได้ครับ นี่ครับ เพื่อนๆเห็นดูแปลงเนี้ยหญ้าคา จากต้นคลิปนะครับหญ้าคาจะสูงมากพอระดับต้นไม้ คือต้นไม้เขาจะคุมเองครับ พอต้นไม้มันสูงมีร่มเงาใช่ไหมครับ มันก็จะคุมหญ้าด้วยตัวของมันเองนะครับ ดูหญ้าคา นี่ครับ ตอนแรกๆนี่ต้นไม้แทบหาไม่เจอนะครับ พอระดับความสูงพ้น หญ้าคาไปก็ นี่ครับ นี่เป็นพยอมนะครับ ปลูกปนกับยางนา เดิมตั้งใจซื้อยางนาครับแต่ว่ามันติดพยอมมาด้วย พยอมกลิ่นหอมนะ เวลาออกดอกจะสวยมากครับดอกหอมดอกพยอมนะครับ ครับระยะของผมปลูกก็จะประมาณ3 คูณ 3ครับ พอโตมารู้สึกว่าจะชิดหน่อย ถ้าให้ดีเพื่อนๆปลูกประมาณระยะ4หรือ5 คูณ 5ให้กว้างไปเลยครับ แต่มันจะลำบากช่วง การควบคุมหญ้าหน่อย ถ้าชิดก็คือมันมีร่มเงาตกมาที่พื้นนะครับหญ้ามันจะคุมหญ้าไปในตัวนะครับ นี่ถ้าเพื่อนๆเห็นในแปลงนี่ เห็นหญ้ารกๆแบบนี้ก็คือผมยังไม่เคยตั้งแต่วันที่ไถดินรอบแรกนะครับ ยังไม่เคยตัดหญ้าให้มันเลย คือปล่อย ให้ไอ้ต้นไม้มันคุมของเขาเอง การจัดการของระบบธรรมชาติของเขาจัดของเขาเองเลยครับ นี่ พอต้นยอดเขาสูง ท่วมระดับหญ้านะครับมันก็ไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องไป ได้ หญ้าถ้าเป็นพื้นที่แล้งๆอีกอันนึงครับหญ้าก็เป็นตัวคุมดินอย่างดีชนิดหนึ่งเหมือนกันครับ ดู นะครับ ประมาณ5 เมตร 6 เมตรผมว่า6 เมตรได้ครับ ความสูง3 ปี 6 เมตรดูหญ้าคาครับ เหมือนน้ำท่วมมาช่วยเพิ่มตะกอนดินให้มันนะครับเพิ่มอาหาร เพิ่มแร่ธาตุอาหาร แต่พยุงบางส่วนตายนะครับ ผมตายในต้นนี้โอ้โห ดู นี่ครับ3 ปี การให้เนื้อไม้ดูตรงนี้ครับสูงมาก มีจังหวะมีเวลาแต่งกิ่งให้เขาหน่อยครับ ฝั่งด้านบนนะครับอันนี้เป็นที่ลุ่มมันจะต่ำหน่อยถ้าระดับ คอนทัวร์ของพื้นที่ก็คือฝั่งด้านบนที่ผมถ่ายกล้องไปเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นต้นพยุงนะครับฝั่งพยุงนี่ผมจะปลูกที่สูงนะครับ ส่วนยางนาผมจะ มาแปลงที่มันลุ่มนิดนึงนะครับ นี่ครับ นี่ตะเคียน ปลูกสลับกับยางนานะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆนี่3 ปี 3 ปีนิดๆนะครับ สวยครับ อาจจะดูถี่ไปนิดนะครับถ้าเพื่อนๆใครที่ปลูกรอบหลังผมว่าสัก ระยะความห่าง 4x4 หรือว่า5x5 ไปเลยครับ 5x4 ก็ได้ 6x4 อะไรเงี้ยครับ ให้มีระยะแสงหน่อยแต่ จะเหนื่อยเรื่องหญ้านิดนึงนะแต่ครับถ้าเขาโตแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไป ถางให้โล่งเตียนขนาดนั้นนะครับ ดูนะระยะปลูกนี่ครับ ของผม 3x3 ครับไม่มีเสียงนก พอปลูกต้นไม้นะครับ ดู แหวกแนวแค่ไหนครับแปลงรอบข้างครับสวนยาง ของผมก็สวนยางเหมือนกันครับ แต่เป็นยางนา นะครับดูเพื่อนๆดู นะครับรอบแปลงยางพาราทั้งหมดนะครับ ผมก็ยางเหมือนกันยางนานะครับ ดู3 ปีครับเพื่อนๆ5 เมตร 6 เมตรได้ครับนี่ ไม่ต้องดูแลอะไรแล้วครับ เขาดูแลตัวของเขาเองได้ถ้าปลูกระดับนี้ ถ้าเราวางแผนการปลูกดีๆนะครับ ดูช่วงระยะเวลาของพื้นที่หน้าฝนหน้าแล้งอะไรยังไง ครับ นี่ครับดูครับไม่มีระบบน้ำ นี่เป็นรุ่นแรกครับที่ผมปลูกหลังจาก ปรับพื้นที่นะครับ ปรับพื้นที่แปลงนะครับเป็นรุ่นแรก ผมก็ไม่ได้ปลูกครั้งเดียวนะครับมีเวลาก็จะมาปลูกเป็น ช่วงจังหวะไปนะครับไม่ใช่ว่า แปลงทั้งหมดแปลงนี้ของผมประมาณ14 ไร่นะครับ นี่ปลูกยังไม่ครบนะครับ เนี่ยรุ่นหลังมาเนี่ยผมมีเวลาผมก็จะ ปลูกตะเคียนนะครับ นี่สวนตะเคียน ตะเคียนถามว่าการทนน้ำทนอะไรทนแล้ง ทนน้ำท่วมใช้ได้เหมือนกันนะครับ ไม่แพ้ยางนาเหมือนกัน นี่ครับ น้ำท่วมแตกใบอ่อนเฉยเลยครับ นี่ครับดูเพื่อนๆดูหญ้าผม ไม่ได้ทำเลยนะครับไม่ได้แปลงไม่ได้ดายไม่ได้ตัด คือคำว่าไม้ป่านะครับ อย่างหนึ่งผมว่า เพื่อบางทีเรา ให้ บางทีเราจ้างคนมาตัด มาแต่งนะครับ บางทีเรามันค่าใช้จ่ายเยอะเกินไปบางที ปล่อยให้ธรรมชาติเขาจัดการเองนะครับ ขอให้ต้นมันสูงระดับพ้นหญ้าได้นะครับ คือต้นคลิปที่ผมถ่ายไปนะครับ ถามว่าเอ้ามันก็ต้องจ่ายค่า คนจ้างคนมาตัดหญ้าตัดอะไร ให้มันช่วงแรกไม่ได้ตัดครับตอนแรกรุ่นที่ผมถ่ายต้นคลิปไป ยังไม่ คือตอนแรกยังไม่เห็นด้วยซ้ำไปว่ามันมีต้นไม้นะครับหญ้าคุมหมด นะครับ แต่พอสักระยะหนึ่งอ่ะเขาโตพ้นระดับความสูงของหญ้าได้ก็จะพอเขารับแสงเต็มที่ การเจริญเติบโตของเขาก็จะค่อยๆโตขึ้นมา นี่ครับ มาดูฝั่งพยุงอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ครับพยุง3 ปีเพื่อนๆดู แต่ผมให้เทียบกับตัวมีดผมนะครับ เนี่ยความเป็นเนื้อไม้นะครับ ต้นนี้ผมว่าน่าจะประมาณเกือบ สัก10 เมตรไม่ถึง10 เมตรนะประมาณสัก8 เมตรนะครับ ดูความเป็นเนื้อไม้ของเขา เพื่อนๆนี่ครับอายุ3 ปีดูมีดครับ นี่ครับดูโอเค เล็กไปเลยครับนี่ความ นี่ครับทนแล้ง มีระบบน้ำไหมไม่มีครับไม่ต้องไปอะไรมากแต่ขอให้ เราเลือกช่วงจังหวะปลูกให้พอดีพอเหมาะนะครับ แล้วก็เลือกไม้ ให้ถูกกับลักษณะในพื้นที่ไม่จำเป็นต้องมาปลูกยางนาปลูกอะไรก็ได้ดูไม้พื้นถิ่นนะครับ ดูครับนี่ พยุงทั้งหมดนะครับ เนี่ยผมปลูกตาม แนวบริเวณ รอบเขตแดนนะครับ ดูนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับนี่ครับ อันนี้ยังไม่ได้ปลูกครับหญ้าขึ้นเต็มหมดแล้ว นะครับ นี่ผม ปลูกตรงไหนได้ผมก็จะมาปลูกครับไม่ได้แผน คือไม่ใช่ว่าไม่ได้แผนครับปลูกไม่ทันนะครับ พยุงทั้งหมดเลย 3 ปีเพื่อนๆดูนะครับ ระดับความสูงระดับความใหญ่ของต้นความตรงนะครับ ต้นสวยต้นไม่สวยนะครับ ตัวนี้ก็จะสูงหน่อย นี่ครับปลูกพร้อมกันนะครับ ต้นที่เอามาก็พร้อมกันนะครับรุ่นเดียวกัน แต่ดูความเป็นเนื้อไม้นะครับ พอ พยุงนะครับ พอพยุงพอเขาโตได้สักระยะหนึ่งผิว แล้วผิวเขาจะแตกเป็นผิวแบบนี้ พยุงนะครับรากเขาก็จะเหมือนพืชตระกูลถั่วอีกชนิดนึงเหมือนกันครับมีปมนะครับ มีปมที่รากนะครับเหมือน เป็นพืชตระกูลถั่ว คล้ายพืชตระกูลถั่วเหมือนกัน มีพยุงมีกระถินเทพานะครับ ที่ลักษณะ ปมรากคล้ายๆกัน หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่สังเกตนะครับลองดูก็ได้ต้นพยุง ตอนเราซื้อมานะที่ก้นถุงครับ นี่ครับ นี่พอเราปลูกโตแล้วเราก็ภูมิใจนะครับว่าต้นไม้เราโต นะครับแปลงที่ยังไม่ได้ปลูกครับ ที่ฝั่งโน้นไป ปลูกไม่ทันครับไม่มีช่วงจังหวะเวลามาปลูก นี่ ถ้าเพื่อนๆมาดูฝั่งนี้ก็ ที่ปลูกไปแล้วนะครับ ที่ทำไปแล้ว ส่วนด้านบนก็จะเป็น นี่ครับผู้ช่วย ปลูกยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวรอช่วงจังหวะก็คือมีจังหวะว่างช่วงไหนเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดปีใหม่อะไรเงี้ยผมก็จะมาปลูก ถ้าเป็นโซนภาคใต้ในโซนยะลานะครับ ต้นไม้ที่ผมปลูกทั้งหมดเนี่ยผมจะปลูกประมาณช่วงปีใหม่หรือว่าประมาณ ปลายเดือนธันวานะครับปลูก ถึงจุดนี้แล้ว ส่วนอีกทั้งแปลงลงไปด้านล่าง เห็นไหมครับ มีหญ้าคา ก็ปลูกแบบหญ้าคานะครับแต่ว่าต้องเวลาเราปลูกเราก็ต้อง เหยียบให้มัน ให้พืชของเราอะครับมันมีช่องว่างมีระยะห่างแล้วก็ให้มันโดนแดดได้นะครับช่วงปลูกช่วงแรก นี่ครับ เดี๋ยวไปดูผมพาไปดูไอ้ตรงที่เป็นแปลงหญ้าตรงนี้ครับ นะครับ ที่เพื่อนๆว่าเอ๊ะผมปลูกยังไง จ้างคนมาปลูกทีเดียวเลยหรือเปล่าไม่ใช่นะ ผมปลูกทิ้งไว้นะครับถ้าจะเห็นก็ ต้นรอดต้นไม่รอดนะครับ นะครับ ตะเคียนที่รอดนะครับ เป็นโพ ตะเคียน นี่นะครับตะเคียน เห็นไหมครับนี่ครับ นี่ ทนนะครับตะเคียน เห็นเป็นนี่ครับ ปลูกทิ้งไว้นะครับไม่ตายตะเคียนทนมาก ดูมฮอกกานีนะครับดู อาจจะไม่สู้ตะเคียนเท่าไหร่การทนแรงเลย นะครับตะเคียน นี่ครับ นี่ก็ตะเคียนเหมือนกัน เห็นไหมครับเพื่อนๆ ไม่ใช่ตายนะครับดูเหมือน บางทีมันก็อยู่ในพุ่มหญ้านะครับบางทีต้นมันสูงมันก็จะโผล่พ้นขึ้นมาแบบนี้ ก็ตะเคียนเหมือนกัน ก็เป็นตะเคียนชุดตะเคียนเหมือนกัน ปลูกทิ้งไว้นะครับมี ดูไม่มีระบบน้ำครับปลูกทิ้งไว้เลย นี่เป็นรุ่น หลังจากปลูกรุ่นใหญ่นะครับผมก็จะมีรุ่น น้ำท่วมครับท่านเพื่อนเห็นลักษณะนี่น้ำท่วมยอดเดิมเขา ยอดเดิมเขาตายแล้วครับนะครับ แต่มียอดใหม่แตกขึ้นมา ยางนา ตะเคียนนะครับ ทนแล้งนะครับ ดูครับ ยาคาใช่ไหม โตได้ครับ นี่ครับ ไม่เสียเวลาปลูกนะครับตะเคียนยางนา นี่ถ้าเป็นปลูกผมลงปลูกพืชชนิดอื่นนี่น่าจะ ไม่รอด เอ๊ะ